สวัสดีค่ะ อาจารย์นุชนาถกุลวิทย์นะคะ วันนี้ก็จะมา ทำแกงมัสมั่นนะคะ ให้ชมนะคะ เอ่อทราบไหมคะว่าแกงมัสมั่นมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ เด็กๆทราบไหมคะ
ก็จะต้องมีทำน้ำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอย่างแรกนะคะ
แล้วก็
ก็จะมีส่วนที่เป็นของน้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะ
ครับ
อ่าในส่วนที่เป็นน้ำพริกมีอะไรบ้างคะ
มีแบบพริกแกงเม็ดใหญ่
เอาเอาแบบใช่ค่ะ
ครับ กระเทียม
อ่าลูกผักชี กระเทียมหัวหอมนะคะ
เทียม หอม ครับ
อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นเครื่องนะคะ ที่จะทำให้หอมมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
อันนี้ค่ะก็คือใบกระวานนะคะ
อืมไม่ก็ว่า
เวลาจะใช้ใบกระวานเนี่ยหนูก็ต้องมันจะมีก้านออกมาใช่ไหมคะอันนี้เขาจะไปอบแห้งแล้ว
อือฮึ
แล้วก็จะมีก้าน เวลาที่เราจะใช้ค่ะ เราต้องเด็ดก้านออกก่อนนะคะอ่าไม่งั้นเวลาที่ใส่ลงไปปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
แขกทานเข้าไป มันก็จะรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นเหมือนแบบสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
อ๋อ สิ ครับ
อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกกระวานค่ะ อ่านะคะสองอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
เวลาที่ไปใช้เราก็ต้องไปคั่วให้มันหอมนิดนึงนะคะอ่า แล้วก็จะมีส่วนผสมต่อไปก็คืออ่าเป็นไก่ อ่าหลักสำคัญเลยวันนี้เรามัสมั่นไก่นะคะ ไก่วันนี้นะคะอาจารย์ก็ใช้ส่วนที่เป็นสะโพกนะคะเขาเรียกว่าสะโพกตัดนะคะ บางคนอาจจะใช้ตัวที่เป็นน่องติดสะโพกก็ได้นะคะ
อ๋อ
เหมือนอีกอย่างหนึ่งที่ก็เรียกว่าสตูนะคะอ่าต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงรสแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ มีน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะอ่าเครื่องอย่างสุดท้ายที่เราจะใส่ มีอะไรคะ
ก็มีถั่วลิสงคั่วครับแล้วก็มีหอมหัวใหญ่
ค่ะ อ่า
อันนี้จะเป็นหอมแดงใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะอันนี้อันนี้เราเรียกว่าหอมอินเดีย เป็นหอมแดงของอินเดียนะคะ
อ๋อ
เอ่อกลิ่นฉุนของเขาจะมีความฉุนน้อยลงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นหัวหอมไทยเนี่ยนะคะ
อืม
กลิ่นของเขาจะแรงแล้วก็หัวของเขาเนี่ยจะเล็กกว่านะคะสองอย่างนี้ทำไมต้องใส่อะคะ
จะเล็กครับ เพื่อความหวาน
อ่าใช่ค่ะเพื่อความหวาน เพราะว่าหัวหอมใหญ่อะค่ะ กับหัวหอมแดงที่เป็นหัวหอมแขกเนี่ยค่ะมันมีความหวานนะคะ
อืม
อ่าอย่างสุดท้ายก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ
มันฝรั่ง
แกงมัสมั่นนะคะก็ยังเป็นที่ชื่นชอบนะคะของชาวต่างชาตินะคะชาวต่างชาติที่เดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะมาเลือกสรรนะคะอาหารที่เป็นอาหารประจำชาตินะคะอย่างเช่นมัสมั่นนะคะก็จะเป็นที่นิยมชมชอบนะคะของชาวยุโรปนะคะมากที่สุดนะคะเพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆกับสตูนะคะของชาวต่างชาตินะคะทางยุโรปนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกระบวนการทำกันดีกว่าค่ะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้ นักศึกษานะคะเป็นคนปรุงนะคะ อ่าไฟนะคะไม่ต้องแรงมากนะคะ สิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปคืออะไรรู้ไหมคะ
กะทิ
อ่าหัวกะทิค่ะ
ครับ นี่เป็นหัวกะทิเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาที่เราคั้นกะทิใช่ไหมคะวิธีที่เราอยากจะได้หัวกะทิก็คือเอา พอเราคั้นเสร็จปุ๊บค่ะให้มันตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะหัวกะทิค่ะมันก็จะลอยขึ้นมา
อ
เราก็จะใช้ทัพพีอะค่ะนะคะ
ืม
ค่อยๆช้อนนะคะช้อนหน้าเนี่ยนะคะขึ้นมานะคะเราก็จะได้ส่วนที่เป็นหัว ส่วนที่เป็นตรงกลางนะคะเราเรียกว่าเอ่อชั้นกลางกับชั้นหางใช่ไหมคะอันนี้ค่ะเราก็ไว้ใช้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
อ่าเราก็จะไว้ใช้ในขั้นตอนต่อไปอย่างเช่นการเคี่ยวไก่นะคะให้มันนิ่มให้มันเปื่อยนะคะอ่านี่เราใส่ลงไปก่อน
อืม
ใช้ไฟกลางๆนะคะผัด ให้กะทินะคะมันแตกมันนะคะอ่าพอกะทิแตกมันเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่ตัวที่เป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกเนี่ยก็จะมีขายทั่วไปนะคะตามท้องตลาดก็มีนะคะหรือว่าเราจะตำเองก็ได้นะคะแล้วก็มาผัดนะคะ
อืม
เวลาผัดเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาที่เขาผัดเขาจะใส่ไปพร้อมกับลูกกระวานนะคะอ่าให้ลูกกระวานลอยสักสองสามลูกเพื่อมีกลิ่นหอมแต่เนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ใส่ลงไปนะคะแต่ว่าจะใส่ในขั้นตอนของการนำไปต้มนะคะนำไปเคี่ยว
อ๋อ อาจารย์แล้วกะทิดูยังไงอะครับว่ามันแตกมันหรือยังอะครับ
อ่ากะทิดูยังไงให้มันแตกมันนะคะกะทิเนี่ยเขาจะมีความข้นขึ้นมานะคะแล้วก็เดือดเขาจะเดือดปุดๆแล้วก็จะมีเม็ดที่เป็นเม็ดน้ำมันนะคะเป็นเม็ดใสๆนะคะเยอะแยะนะคะอ่า
อืม
อ๋ออันนั้นคือว่าแตกมัน
ใช่ค่ะเนี่ยใช่เขาจะเรียกว่าแตกมันนะคะ
แตกมัน
ทีนี้นะคะพอกะทิแตกมันเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ใส่ตัว น้ำพริกนะคะเครื่องแกงลงไปนะคะน้ำพริกมัสมั่นลงไปนะคะผัดให้หอมนะคะ อ่าจะสังเกตว่าถ้าสมมติว่ากะทิเราแตกมันนะคะเวลาที่เราใส่น้ำพริกลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็จะได้กลิ่นกลิ่นของน้ำพริกแกงค่ะขึ้นมานะคะอ่า นะคะ อ่าจะสังเกตว่าสีก็จะเริ่มมาแล้วนะคะทีนี้อาจารย์ก็จะใส่นะคะใบกระวานนะคะกับลูกกระวานที่เราคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปนะคะ
เวลาคั่วนี่คั่วนานไหมคะ
คั่ว ประมาณสักสิบนาทีแต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพราะว่าสองอย่างเนี่ยค่ะถูกอบแห้งมาเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงมากไปอะค่ะมันจะเป็นกลิ่นไหม้แล้วก็เวลาใส่ลงไปใน เวลาเราเคี่ยวไปค่ะมันจะเกิดความขมนะคะ
อ๋อ
อ่าตอนนี้นะคะ
อืม
กะทิของเรานะคะพริกแกงเครื่องแกงของเราก็เริ่มได้แล้วนะคะอาจารย์ก็จะ อ่าใส่ไก่ นะคะ ไก่นะคะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามันมีไขมันเยอะๆนะคะเราไม่ชอบนะคะเราก็อาจจะเอามีดอะค่ะตัดส่วนที่เป็นไขมันออกนิดนึงนะคะแล้วก็ตกแต่งชิ้นของเนื้อไก่ค่ะให้มันมีความสวยมากขึ้นนะคะ แกงมัสมั่นนะคะวิธีการทำก็คือ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราผัดพริกแกงไม่หอมเนี่ยค่ะ กลิ่นของมัสมั่นนะคะก็จะแปลกๆนะคะส่วนใบกระวานนะคะกับลูกกระวานนะคะเวลาที่เรานำไปคั่วนะคะก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าคั่วใช้ไฟแรงนะคะ ใบกระวานกับลูกกระวานนะคะก็จะไหม้นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะพอไก่เริ่มเซตตัวเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะเปลี่ยนถ่ายใส่ภาชนะ นะคะหรือถ้าเกิดเวลาที่หนูทำเนี่ยนะคะที่บ้านหนูอาจจะ
อืม
ไม่เปลี่ยนภาชนะก็ได้นะคะก็คือใช้หม้อเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ให้เป็นใบใหญ่นิดนึงนะคะอ่า โทษนะคะ อ่าอันนี้นะคะหม้อเดี๋ยวเราก็จะ ใส่ ตัวไก่นะคะลงไปนะคะเดี๋ยวเราผัดให้สุกนิดนึงนะคะ อ่า เวลาผัดเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะผัดให้เนื้อสัตว์มันสุกเนี่ยนะคะเราก็ดูว่าหนังด้านล่างเนื้อด้านล่างเนี่ยนะคะมันเริ่มสุกหรือยังนะคะถ้าสุกก็สามารถพลิกกลับได้นะคะ พลิกนะคะอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านหนังเนี่ยนะคะลงไปนะคะแล้วก็รอให้หนังตึงแล้วเราถึงจะมาถ่ายใส่ในหม้อนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะเปลี่ยนถ่ายนะคะเป็นใส่ หม้อแทนนะคะ
อืม
ต้ม
จะต้มในหม้อ
อ่าไปต้มนะคะทำให้มันสุกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เคี่ยวให้เนื้อไก่เนี่ยมันเปื่อย เวลาที่เราใส่ลงไปนะคะอ่าเราก็พลิกด้านที่เป็นอะไรคะ
เป็นหนังขึ้นมา
อ่าเป็นหนังขึ้นมาค่ะอ่าหนูก็พลิกเลย จากนั้นนะคะเราก็ใช้ตัวที่เป็นส่วนของ หางกะทินะคะอ่า สมัยนี้เป็นยุคสมัยใหม่นะคะเขาก็ไม่นิยมซื้อมะพร้าวที่คั้นแหละนะคะเขาก็จะใช้กะทิที่เป็นกะทิกล่องนะคะ ถ้าจะเป็นตัวที่เป็นหางกะทิอะค่ะหนูก็ใช้กะทินะคะครึ่งกะทิครึ่งถ้วยอย่างเช่นหนูใช้กะทิถ้วยหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าหนูก็อาจจะเติมน้ำไป หนึ่งถ้วยนะคะเป็นหางกะทิหรือถ้าเกิดอยากให้มันข้นนิดนึงนะคะเราก็ เติมลงไปแค่น้ำครึ่งถ้วยนะคะ อ่า อันนี้เราสามารถเริ่มใช้ไฟกลางๆนะคะค่อนข้างแรงได้แล้วนะคะ รอจน อ่าเดี๋ยวเราปรุงรสก่อนนะคะ อ่าเราก็จะเริ่มใส่น้ำปลานะคะ
แกงมัสมั่นนี้มันจะต้องออกรสอะไรนำหรือเปล่าครับอาจารย์
เอ่อรสที่ออกนะคะก็จะออกรส เอ่อ หวานนำนะคะแล้วก็เค็มตามนะคะแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงนะคะ น้ำมะขามเปียกเวลาที่จะคั้นนะคะอ่าบางคนอาจจะใช้น้ำเย็นคั้นนะคะแต่บางคนก็จะใช้น้ำอุ่นคั้นนะคะอ่าหรือบางคนอาจจะคั้นก่อนนะคะแล้วก็ไปเคี่ยวนะคะให้มันสุกอีกทีนึงเพื่อสามารถเก็บไว้ได้นานๆนะคะ
ครับ
ใช้ได้ทุกวิธี
อ่าใช้ได้ค่ะแล้วก็เราก็เก็บเข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะอ่านี้เราก็รอให้เดือดนะคะ ระหว่างอันนี้ค่ะระหว่างที่รอให้เดือดเนี่ยเราจะไม่คนนะคะเพราะว่าเนื้อ มันจะเกิดความคาวของเนื้อสัตว์
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามันจะสุกแต่ว่าเมื่อกี้มันยังสุกมาไม่มากใช่ไหมคะอ่าเราทำให้มันสุกแค่ผิวด้านนอกเฉยๆ
ไม่มา
ประมาณกี่นาทีคะอาจารย์
อันนี้ก็ประมาณห้านาทีค่ะนะคะก็จะเริ่มเริ่มเดือดนะคะแล้วก็เริ่มสุกนะคะ
เราจะไม่คน
อ่าเราจะไม่คนนะคะอ่าปิดฝาไว้นะคะเพื่อให้มันทำไมคะ
ปิดฝา ให้กิน
เพื่อให้มันทำไมคะ
ให้มันงวด
ให้มัน
เคี่ยวมัน
สุกเร็วยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าอุณหภูมิอะค่ะมันจะอยู่ข้างในความร้อนมันจะอยู่ข้างในมันจะวนเวียนอยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาที่เรา
สุก อ๋อ
เอ่อต้มอาหารแล้วเราเปิดนะคะ ความร้อนค่ะมันก็จะกระจายออกไปข้างนอกนะคะอ่ามันก็จะทำให้อาหารเราสุกช้านะคะ อ่าตอนนี้นะคะเดือดแล้วนะคะอ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะใส่สิ่งที่สุกยากก่อนก็คือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเนี่ยพอใส่ไปปุ๊บนะคะเขาก็จะดูดรสชาตินะคะที่อยู่ใน น้ำอะค่ะเข้ามาในตัวเขานะคะ
อ๋อ
อ่า พอแล้วก็ตัวของชิ้นมันฝรั่งค่ะก็จะมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะคะอ่าจะไม่จะไม่ใช่ว่าจืดเฉยๆนะคะแต่ว่าเขาจะมีรสเค็มรสอะไรเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะอ่าแล้วก็จะทำให้น้ำแกงของเราค่ะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะคะอ่าพอมันฝรั่งสุกเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่ตัวที่เป็นหัวหอมใหญ่นะคะกับ
อืม เอาหอมแขกครับ
หอมแขกนะคะ เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยค่ะเราต้มให้แค่หัวหอมมีความใสแค่นั้นนะคะ
อ๋อ
แต่บางคนเนี่ยอาจจะเคี่ยวให้มันเละไปเลยให้มันเปื่อยไปเลยก็ได้นะคะอ่า
เลย ครับ
แล้วแต่ชอบ
ค่ะแล้วแต่ชอบ
ทำไม่ยาก
ค่ะทำไม่ยากค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูก็ใส่ลงไปเลย อ่ะอันนี้หัวหอมใหญ่เราก็จะทำไมคะถ้าเราอยากให้มีความสวยงามมากขึ้นหนูก็ทำไมคะเออแกะนิดหน่อยนะคะอ่าสลัดง่ายๆค่ะเอามีดเสียบลงไปนะคะให้เป็นกลีบดอกไม้แค่นั้นนะคะนะคะเราจะใส่หัวหอมใหญ่ลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าหัวหอมใหญ่ค่ะความหนาของเขาจะมากกว่าหัวหอมแดงนะคะอ่าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
แกะนิดหน่อย ชิ้นใหญ่
แล้วถั่วนี้เราก็มาคั่วก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะถั่วนี้นะคะเวลาที่เราจะใช้นะคะเราก็คั่วนะคะแล้วก็เอาเปลือกออกนะคะอ่าเวลาเอาเปลือกออกเราก็จะใช้วิธีการฝัดการฝัดก็คือเอาถั่วที่เราคั่วแล้วเทใส่ถาดนะคะแล้วก็บีบเปลือกออกจากนั้นเราก็ทำไมคะยกขึ้นแล้วก็สลัดสลัดนะคะอ่า
อืม
ตอนนี้นะคะหัวหอมเราหัวหอมใหญ่เราก็เริ่มสุกแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ห
หอัม
วหอมแขกต่อเลยนะคะ
แขก สีสวย
อ่าเราจะไม่คนให้มันทำไมคะ
ให้มันเละ
อ่าให้มันเละนะคะเราก็แค่กดกดลงไปเท่านั้นนะคะอ่าอันนี้นะคะพอเราใส่หัวหอมแดงนะคะกับหัวหอมใหญ่เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะใส่ถั่วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอหัวหอมใส่ปุ๊บเราก็จะตักเสิร์ฟ
โอ้โห
อ่า ก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะเห็นไหมคะเด็กๆอ่าเวลาที่เราจะเสิร์ฟนะคะแล้วก็ตกแต่งนิดนึงให้เห็นส่วนผสมนะคะอย่างเช่นหัวหอมแขกหัวหอมใหญ่นะคะเอ่อมันฝรั่งนะคะลูกกระวานถั่วลิสงนะคะแล้วก็ใบกระวานนะคะตกแต่งให้สวยงามแค่นี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเสิร์ฟได้นะคะ
ใบกะวา อืม
อ่า อันนี้นะคะก็เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะที่ทำแกงมัสมั่นไปนะคะ น้องๆเขาก็สามารถที่จะ เรียนรู้เทคนิคต่างๆนะคะในเรื่องของการทำแกงนะคะซึ่งน้องเขาก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็แกงวันนี้นะคะตัวของน้ำแกงค่ะก็จะมี มันลอยหน้าซึ่งเป็นลักษณะที่ดีของแกงมัสมั่นค่ะ